มาดูกันดีกว่าว่าจิ๋วจะสู้พี่เสือได้หรือเปล่า โอ้ย อุ้ย เจ็บอะ จิ๋วขอพันยาก่อนนะ พ่นไฟฟู่ หลบได้ ถือ นี่แน่นี่แน่โดนซะ เรียบร้อยไปแล้วค่ะ จิ๋วเก่งหรือเปล่า